อะไรอยู่บน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
เอาตัวนั้นน่ะติดกับเหล็ก เอาตัวนี้ติดกับแป๊บ
มาดู
เออ
ลายนี่นะ
สามช่างนี้เขาทำอะไรกัน
อย่างนี้นะ
ไหลบนดิ
ไม่ใช่ เอาพับตัวนู้นไปอีก เออ
แก้ไข แก้ไขไปเลยครับ
บน ไม่ใช่
จะมูหรือจา
พับลงมาวะ เออ
เรื่องอะไรวะ
เออ เอา
อ๋อ อย่างนี้นะ
เออ
จะอยู่ไหมล่ะ
ตกลงมันไม่ใช่แล้ว ลายนี้มัน
ไม่ใช่
ไม่ได้นะ
ลายล่าง ลายล่างก็ไม่ได้ ไม่ได้ ลายไหนอยู่เจ้าอยู่ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนี้ เดี๋ยวนึกตรงนี้ก่อน
แต้มตัวนี้ก่อนไหม
ไม่ใช่ ดูก่อนลายบานพับมันเป็นยังไง เพราะว่าจะต้องติดอยู่ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งมันต้องเล่นตัวได้ใช่ไหม
เออ
เล่นพี่ไว้ไหน
แบบไหน
นี่ขึ้นไปมันก็งัดแล้วเนาะ
เดี๋ยวนักนึกก่อนเฉยหาตำแหน่งมันเนาะ
ก็ไม่เอาเชือกออกแล้ว
ยังไงวะ มันถึงจะอยู่คนละข้างได้วะ ต้องลักษณะนี้แหละ
ไง
หมายถึงว่าเหล็กนี่จับนี้ เหล็กนี่ต้องจับฝั่งโน้น ต้องเป็นนี้
มันต้องยันไง จะกดข้างบนทำไม ไปยันข้างล่างอะไร
ต้องยันข้างล่าง
เออ
นั่นแหละ
มันงัดไหมล่ะ มันสุดเลย
อันนี้มันลงสุดเลยก็ลงสุดไง
ก็นี่ไงสุดเลย
เวลาขึ้นก็มันจะงัดขึ้นอีก ไอ้ตัวนี้มันจะงัด
นี่มันสุดเลยดิ
เวลาขึ้นมันจะงัด
มันจะงัดลง
เออ เวลาเราขึ้นมันจะงัดเหล็กตัวนั้นเราลงมันก็
ใช่ แต่ตรงนี้ต้อง
เองก็เอาบานพับขึ้นบน ไม่ใช่ เออ มันน่ะนะ หลังข้าง
เนี่ย
ใช่ เออ
เออ อย่างนี้
นั่นแหละ
อันนี้เราตั้งไว้สุดใช่ไหม เออ มันขึ้นมันก็อ้าขึ้นใช่ไหม มันก็อ้าเปิดนี้ปื๊ด ใช่ป่ะ
ไม่ ไม่
เราตั้งไว้สุดไหม สุดเลยไม่ได้ มันยังไม่ลงสุด ลงหมด หมดได้เลย
ความคิดคือเองจะเอาหัวแป๊บเนี่ยชนอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าชนมันก็ไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้
บูทแยก
มันต้องเป็นบูทแยก
ถ้ามันเป็นบานพับเราก็ต้องแปะข้างไง
เออ ทำอยู่แล้ว ถ้าอันนี้มันติดอยู่กับรถอย่างนี้เลย เพราะว่านี่ อันนี้แค่มาเชื่อมใส่นี้ วางบนนี้ใช่ไหม เนี่ย ถ้าไอ้บานพับเนี่ยมันติดรถอย่างเงี้ย นี่สไตล์ ต้องเป็นอย่างนี้เลย แล้วเนี่ยวางบนนี้ถึงจะถูก
ไม่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
แบบนี้มันได้หมด
ชนก็ได้ เอาแบบสี่เหลี่ยมไปชนเลยก็ได้
ชนนี่นะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวยา โอ้ย ตูเองก็เต็มมานี่ เต็มมาใส่ดูก่อนวะ เต็มใส่ดูก่อนนะ ลองยกดูก่อน มันจะได้รู้ เต็มสองจุดน่ะ
ระวัง
ใช่ เองใส่เหล็กฉากเต็มก่อนนะ เหล็กฉากนี่นะ
เต็มก่อน เออ ถอดแบตก่อน
หมดแต่ดูอย่างงี้มันก็ไม่รู้หรอก
เออ แต้มก่อน เอาขนาดไหน
เอา
นี่อย่างงี้ป่ะ
เต็มแล้วลองยกดูมันถึงจะรู้
อย่างงี้ป่ะ
ใช่กลัวมันงัดบานพับหักเหมือนเดิมนะมันบานพับมันพับมันไม่ได้ม้วนได้รอบนะมันม้วนได้แค่นิดเดียวเอง
ได้อยู่ได้อยู่ มันยกไม่เยอะหรอกยก
เราต้องวางบานพับให้ถูกก่อนนะ
เซนเดียว
ไม่รู้ว่าวางบานพับอ่ะแต่เราก็เชื่อมเต็มแล้วก็ลองยกดูเลย
ดูว่าฉากลงมานี่
มันถึงจะรู้
เอาลงมานี่ เกิน ขึ้นอีก
ครึ่งหนึ่ง
ขึ้นอีกเออนั่นแหละเชื่อมเลย
แบบนี้นะ
เออ
เป็นแต้มแล้ว ไอ้ต้องเบาไหมเนี่ยไม่ต้องนะ
ไม่ต้องว้าว
ตัวนี้คือเป็นขายัน นี่ครับขายันปาก ทำเหมือนในอะไรนะ
ดูสิ
เหมือนไทยเสียงบ่ ไอ้นั่นก็มี
เสีย
เกษตรพัฒนาก็มี
เต้นอยู่ฝั่งโน้น
เฮ้ยทำมาแล้วมันพอมันยาว
ฮะ
เต้นอยู่ฝั่งโน้น
เสร็จอยู่ฝั่งนู้นบ่ บางคนก็ว่าเราทำมั่ว <laughs> มั่วไหมนี่
เอ้า
จานโอแบบนี้มั่วไหม
วิศวะมาเองเนาะมั่วไหม
ฮะ
วิศวะมาเอง
โซอากาศ
วิศวะกะมาเองเลย
มาดูว่าเดี๋ยวทำไปทำมาจะเกี่ยวได้ไหมเอา
อยากแล้วก็ตัดทิ้งกันแล้วนี่ แต่แล้วคำนวณแล้วมันก็ได้ดิองศาเราไม่คลาดเคลื่อน
คำนวณแบบไหนเอา
เลยตลับเมตร
ตลับเมตร
ครับ
โอ้
ตรงนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะขึ้นตลับเม็ดนะ
ถอดแบตยัง ถอดแบตยัง
เอาแบบเอา
หมดแล้ว
เดี๋ยว ตำแหน่งไหนน็อตเหยียบมันนี่หน่อยไหม
เออนั่นแหละพอแล้วพอแล้วตรงนั้นแหละใส่เลย
แต้มมุม
ใส่เลยเดี๋ยวต้องเต็มต้องลองให้มันรู้ตัว
นี้กับมุมนี้แล้ว
เราไม่เต็มไม่ลองไม่รู้เคยรู้สักทีนี่
เอามุมพอแล้ว มุมนี้กับมุม
ตำแหน่งมันอยู่ยังไง พาแต่การจับพาแต่การจับแล้วก็เดาเอาอยู่มันไม่รู้หรอก ต้องเต็มต้องทำมาเลย
ไอ้กระจี้กับตัวรถเออ
เริ่มติดแล้วเนาะ
โห
ยังไม่ได้เจียวอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
เฮ็ดหาไปครับ <coughs> เผื่อมันดี
โอ้
มันเป็นยังไงวะ
สี
เสียแล้ว
สีแต่มันสี
ก็นั่นแหละผมเอามาเจียแล้ว
เอาหยิบได้หยิบหยิบแป้งมาไหนล่ะ
ไอ้ตาลมันปั่นโหนยังวะ
ตอนนั้นไล่เราเชื่อมใหม่ๆเนาะ
ตายเลย
มันสั่นเนาะสั่นจนปลายเชื่อม
มันไม่ได้เชื่อมสักทีเลยนี่
เฮ้ยเติมให้ด้วยเดี๋ยวมันดึง
สวัสดีครับ
โอ้ระบบระมัด
เป็นเงยเลย
เออ
ไปเคาะออกเร็วเลยยังไม่เชื่อมอีกฝั่งหนึ่งเลย
กลับไปก่อน
มืออยู่ไหน
ได้ไหมให้ดูอีกอ่ะ
เออที่เดิมมาเลยมืออยู่ไหนเอา ถุงมือไหม
ให้หลานผมดูก็ได้
ถุงมือเอาไหม
นะ
เพื่อความมั่นใจ
จับเลยใช่ไหม
เออ
ให้หลานผม
มันมีพื้นที่เชื่อมไหมน่ะนะ
ได้ตังค์สู้เขาเยอะ ได้4,000ได้ค่ารถพอดีค่ารถกลับทำงานต่อ
ขนาดบันได
เออกลับไปนู่น
ขนาดบันไดมันยังเก็บเศ
อันนี้มันไม่มีงาน
ษมาทำให้เลย
ฮะ
กลับมาให้กลับมา
บันได
พัก
บันไดไหน
เนี่ย
อันนี้ไปทำรถต่อ
มันเอาเหล็กเต็มใส่ข้างนอกโชว์
ยังไม่ได้
แล้วข้างใน
อืม
เกี่ยว
มันเอาเศษมาใส่ให้
ข้าวเลยเกี่ยวแต่ข้าวโพดเลย
อืม
เนี่ยแต่ถ้าบูทสามอันใช่ไหม ร้อนบูทสามเราก็ต้องซื้อบูทสามตัวใช่ไหมล่ะ ผ้า กาและสลัก ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วเราซื้อบูทอ่ะ6ตัวตัวนี้6ตัวสลักตัวหนึ่ง
เอากระเป๋าไว้แล้วก็ไปงานประดุมแค่นั้นแหละ
แต่ถ้านั้นสลักแบบฟิตๆมันก็ จะแน่น
จะเราสกัดไว้ไหน
อืม
เชือกมันอยู่สองคนนั่นแหละ ให้มันสุก พอไหม
พี่ เอารถไปไว้อู่ช่างเสือด้วย
ฮะ
รถ
อะไรนะ
เอารถไปจอดอู่ช่างเสือด้วย
ไปนี่เลยบอก ก็เป็นทาง
จะไปรับ
เอาแต้มลองดูก่อน
บอกแกทำแบบนั้นเลยเด้อ
ดูยัง
ไอตัวยิงชอบอะ ที่มันยิงไม่ถึงนะที่มันดังอะ
ไอตัวนั้นมันคอนพี่
ฮะ
ไอเหล็กอะ
เหล็กไหน
เหล็กที่พาดมาไหมสองฝั่งอะ
เออ
ไอตัวเป็นเหล็กเนี่ย คอน
<coughs> ให้เขาเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ได้เหรอ
มันจะมีขายหรือเปล่า
แปลงใหม่อะ
มันเป็นสลักมันเป็นเฟืองเหรอพี่
อ๋อมันรวมตัวนั้น
มันหลวมคือมันเล่นตัวได้เยอะไงเวลายิงครั้งสุดนั่งไม่สุดนั่งนี่นะ เหมือนกับสเตอร์รถมันจะหมดอ่ะพี่
เออ
เหมือนกันมือนี่แหละ
ก็เชื่อมติดเลยแล้วเผื่อเขาทำได้
น้องลุงบานพับนี่
จะบอกช่างเสือเอานี่แหละ
อ่า
ตาบานพับเลย
นี่ก็ที่แรกล้างเลยก็อย่างดีก็หาย
ใส่เอา
มาเป็นเพิ่งมาเป็นอยู่วิ่งอยู่นั่นแหละ
เอาเลยเอาเดี๋ยวนะเอาเลย
นั่นแหละ
เดี๋ยวเลย
ไม่ใช่
โอเค โอเค นี่แหละต้องใส่นี่อ่ะตรงนี้ได้ มือระวังดิ ต้อง
ตับไปไหม เดี๋ยวนี้ครับ
ถ้ามันดีแล้วก็ ตัดตรงนี้ก็ได้ เพิ่มบูทไปเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้เด็กมันใหญ่กว่าแล้วออนนะใช่ไหม ตรงนี้แหละเพื่อลงล่างเออแบบเมื่อกี้แหละถูกแล้ว
นี่แหละรับมันรับ
ตัวนี้ใส่แป๊บ
จะงัดลงเหรอ
เอ๊ะ
มันงัดลงใช่ไหม คุณงัดไปถึงไหนถึงเมื่อไหร่สุดเมื่อไหร่
แล้วหมดครับตำรวจครับเอาเพื่อแค่รอยเส้นรอยเชื่อมพอเออ
เต็มเต็มดูก่อน
เอายัง
ชัดเกินดิ
เงียบมาก่อน
เอา เต็มเต็ม
ขอบคุณจานโอมากครับวันนี้ เลี้ยง โอ้ยตาลซื้อมาขวดใหญ่เลยนะ ทำยังกินหมดเนาะ
กินด้วย
ค่าล้างรถค่าล้างรถ
กินด้วยนี่หมด นี่ก็อยากกินด้วยแต่ต้อง
แม่นมาน้อนี่เนาะ
การถ้าเราฝังกลางได้ไหมไม่ได้เลยเว้ากลางไม่ได้
ติดบางมันนิดนึงบางมันติดตู้หน่อย
ติดฉากยกขึ้นเลย
ดัน ติดช้ายกขึ้นไหม
ยกขึ้น ในมือ
นี่ไหมเออเอา
เดียว
เดี๋ยว
เชื่อมแล้วค่อย ทำหมูช้างก็ได้ได้ป่ะ เอาแต้มๆก่อนเอา
เต็มดูลองยกดูก่อน
ไม่ต้องมาถึง เดี๋ยว
ยัง
เอา
โอ้หนอติดพนี่เลย
แจ้ง มาเอาไมโลนี่เร็วซื้อมาให้กินไมโลเนี่ย
น้อง
ไมโล
บอล
มาเอาไมโล นมนม
มันได้หมดเลย
บอกว่านมก็จบแล้ว
นมมาเอานมเร็ว เออ ไม่ใช่มาเอาลมนะ
พอ เอา
แล้วก็
ลองดูก่อนมา
มือตึ๊บเลย
ทางไงสตาร์ทรถบอก ถ้าได้
ไหนบ้านพับอีกตัวหนึ่งอ่ะ
แบบไหน
อยู่ในถุงในถุง
เจ้าลองดูมันแค่ยกว่าระดับไหนมันจะโยกไหมแค่นั้นแหละเออมันเคลื่อนไหม ว่ามันจะสู้มือเจ้าเปล่าระดับไหนอ่ะ เออ
ลองดูอะ พอจุดเครื่องดูดิ เอา
ต้องใส่แบตด้วยมัน
จับ
ใช่ แบบเจอ
เครื่องที่รุ่นไม่เคยถอดหรอกแบต รอนะ
ตัดเครื่องเชื่อมเหรอ
น่าจะตาเดี๋ยวเชื่อมเลย
มันระเบิดได้ชาร์จมันจะมา
ใส่กองพูดแบต
มันสวนได้ชาร์จอ่ะ
เหมือนเนี่ยตาเรา ไปพังเลยกำแพงบ้านเลย
ตบคันเร่งมานิดหน่อย
อย่าไปเหยียบเหล็กนั่นดิ เหล็กขาห้ามเหยียบเออเดี๋ยวตัวนี้มันเดิน
ซื้อมาสองให้มาต้าไปกล่อง
ไม่แป๊บ
เออมันเดิน
พอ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 
จับ control ด้วย ประกอบไว้
เร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่ง พอ
เกี่ยวว่าเกี่ยวนี้
ตัวนี้ไม่เกี่ยว
เกี่ยวนี้แล้ว
พอแล้วพอแล้วมันสุดแล้วแค่นั้นแหละ
นี่เรียบร้อย
เอา ตัวนี้ไม่ต้องเด ใส่แค่ข้างเดียวเด ใช่ไหม พี่โอ ใส่ข้างเดียวเหรอ
อะไรตัวนี้มันเชื่อมไปกันได้ก่อนก็ได้ เล่นกันเดียวก่อน
อายกดูดิ ฝั่งเดียว ใส่ข้างเดียวแค่นั้นแหละ
นี่แล้วก็
จานถอยหลังนิดหน่อยดิ ถอยหลังนิดหน่อย เบาเด้อ พอ อีก พอพอ
เลื่อนน็อตแค่ นิดเดียวเนี่ย
ใส่ฝั่งเดียว
นี่เราหาเหล็กมาแปะ ลงได้แล้ว นะ
ตอนนี้เชื่อมตายเลย
ไม่ถอดดีกว่าเชื่อมหาเหล็กมาแปะแล้วไม่ได้ต่อนะ
ฮะ เอาไว้ถอด
ก็ไม่ถอด แค่แถบยกให้มันแข็งแรงก็พอแล้วกันแหละแล้วเชื่อมให้มันเต็มนั่นแหละ
โอเค ตายได้
เชื่อมตายทำไมไม่ถอดนี่ เจ้าซ่อมเชื่อมอะไรหรอ เออให้เชื่อมตายทำไม
อันนี้มันก็ถอดได้เลยนี่ ก็ถอดสลักนี้ดึงออกมามันก็หลุดเลย พี่ เนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
ถอดสลักนี้ดึงออกมามันก็หลุดแล้วดิ
ให้มันเล่นตัวไป
ไม่ได้ตัวไป
ถ้าเราเชื่อมตายเดี๋ยวมันฉีกตัวเชื่อมมันอีก
อ๋อให้ช่วยไปเนี่ยแค่นั้นแหละ
ฮะ ก็รู้อยู่ แต่เนี่ยเชื่อมเลยเนี่ย
ได้
แต่เนี่ยให้มันเล่นอย่างนี้แหละ เพื่อเราถอดสลักนี้ได้
อยากได้ไหมอยาก หนักกี่เมตรอะตอนครับ
เอาขีดไว้ช็อกขีดไว้ออส
มันกี่ได้พอตรงไหน เอากี่เมตรคำนวณ คำนวณเอา คำนวณ ว่ามันกี่เมตร กี่เซนนะตักเผื่อไว้ก่อนเด้อเผื่อไว้ก่อนนะเซน2 เซน
มันเคลื่อนไหม
ไม่เคลื่อนหรอก
ไม่เคลื่อนหรอกถ้าได้องศามันไม่เคลื่อนหรอก มันก็แค่ประคองเฉยๆใช่ไหมประคอง
อ๋อ แต่ตรงเนี้ยผมว่าต้องเอาสลักนั่นแหละมาใส่ ที่ เหมือนที่ผมบอกพี่โอ
ได้ตัวนั้นบอก
สลักนั่นอะ ฮะ
อันนี้เอาไปเปลี่ยนได้ข้างนึง
อันนั้นมันใหญ่ไงอันนี้มันเล็กโพด
2 เมตร 2 เมตร 2 เมตร 3 เซนเลย ตรงกลางบูธ
นี่ครับ
ลากเอาไปก็ได้เอาไปเลย
รอชมแล้วกันทุกท่าน
เอาแล้วนี่อันนี้ของอะไรเนี่ย
ไม้นู่นตรงนู้น
เอาเหรอ
นั้นบูทนู่นทางนู่น
ถ้าตัวนู้นก็เอาตัวนี้เปลี่ยนก็ได้
เอาเราก็เอาตัวนี้ใส่ก็ได้เดี๋ยวออส นี่ไง
มีที่มีสลักไหมล่ะ
มีนี่
สลักมันน่ะ
ไหน นี่ไง เอาตัวนี้นี่ใส่เลย นี่แหละสลักนี่
ต้อง3 ตัวนะ
เสียบเลยนี่
มีไหม3 ตัว
เสียบดูอะถ้าไม่เข้า เข้าไหม เออนั่นแหละพอดีเลย
นี่แน่นเปี้ย
นี่เปี้ยเลยเอาตัวนี้เลย
แต่ต้องใช้ 3 ตัว
3 ตัวไหน
ทำไมว่า3 ตัว
เดียวพอแล้ว
ตัวเดียวเจ้าไปทำไง
เอาก็เชื่อมติดตัวนี้ไงสลัก
ก็ เอาตัวเนี้ยสลักอะเชื่อมติดแผ่นนี้
กับเหล็ก
เนี่ย เจาะเลย
สลัก
สลักเนี่ยเจาะนี่เลยเชื่อมเจาะเข้าแล้วก็เชื่อมติดตัวนี้เลย เนี่ย
อ๋อพี่จะเอาบูทมาใส่ตัวนี้ใช่ไหม
บูทนี้เชื่อมติดกับเหล็กนั่น แล้วก็เจาะรูนี่ ใส่แผ่นแหวนรอง เสียบสลักเลย เอาไว้ถอด ใช่ไหม
คือ แต่ฝั่งนู้นเอามานั่นเลยใช่ไหมอันนู้น
เข้าใจไหม อันนี้ทุกตำแหน่งนี่เนาะเจาะรูปุ๊บเสียบสลักให้มันทะลุเข้าไปเชื่อมรอบตัดออก แล้วก็เจาะรู ไอ้ตัวนั้นเชื่อมกับเหล็กตัวนู้นเลย ใส่แหวนรองแล้วก็ใส่สลักล็อกเอาแค่นั้นเองเวลาเราถอดก็ดึงออกมาเลยไอ้ตัวเหล็กเนี่ย ง่ายๆ
แต่ถ้าทำตัวนี้ทำตัวล่างดีกว่าพี่เพราะตัวล่างมันไม่เล่นตัวไง ใช่ไหม
ใช่
ถ้าทำเราต้องทำตัวล่างเนาะถูกป่ะ
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเราเจาะ
เพราะตัวล่างมันไม่เล่นตัวใช่ไหม
เนี่ยตาล เจาะรูตัวนี้เลยตำแหน่งอยู่ตรงไหนเจาะรูเสียบนี้เข้าไปแล้วก็เชื่อ
นี่ของเรามัน
มนอกเชื่อมใน
ฐานเราไปเดินนี่พี่ฐานเราอยู่ข้างตรงเลย
ฮะ
ฐานเราอยู่อย่างนี้ดิ
ไหน
เอาบูทไหมผม
ฐานอ่ะ
ก็นี่ไงฐานนี่
โอ้เอาบูทไหมผม
ฐานอยู่อย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
ใส่ลายไหนก็ได้มันยังไม่ติดตั้งเลย
เดี๋ยว
ต้องทำจานอดใส่ไปไหนมันตรงไหมตรงไหมพูดนะตรงกันไหมล่ะ
ถ้าสามตัวพอดีออสบอกให้ถ้าสามตัวพอดีเลย จริงๆอะพี่
ไม่ได้ทำหาอะไรเลยเนี่ย
ถ้าสามตัวไม่ต้องทำเลย
พอดีเลยใช่ไหม
อืม
แล้วเราเอาไว้นี่ทำเป็นสลักเข้าป่ะ
เว้าเลยจับสลักเลยเนี่ย
ไหนจับสลักตัวไหน
ตัดเว้าจับสลักเลยเนี่ย
จับสลักไหน
เอาสลักติดตายตัวเลยนะ
เออสลักติดกับเหล็กตัวนี้เลย
เออเอาสลักนั่นแหละเชื่อมติดกับเหล็กตัวนั้นแหละ
แล้วก็เว้าตัวนี้ก็ได้เจาะเป็นรูตัวเนี้ย ให้แค่เล่นตัว
ไอ้เราใส่สลัก
ไม่โต๊ะเว้าตัวไหน
เราปากมันนี้
นู่นเอารูนั่นแหละเล่นน่ะ ไม่เข้าใจป่ะ
ใช่ เข้าใจอยู่
โอ้อยู่ตรงนี้ตรงแล้ว
ก็นั่นแหละเหล็กแผ่นนี้เองจะเอาไปทาบตัวนั้นใช่ไหมนี่ เหล็กแผ่นเนี่ย
ครับ
ไม่อาจารย์เอานั่นไปตั้งดูมันดูแล้วพอดีไงอันนั้นอ่ะมันต้อง
มันพอดีไงมันพอดีกับเสาตอนแรกผมนึกว่ามันอยู่แถวนี้พอ
คือเชื่อมใส่เสานั่นเลยได้ไหม
มัน
อยู่แถวนี้มันต้องใช้เหล็กตัวนั้น
นั่นแหละที่พี่พูดนะ
เพราะว่าพอดี
อันนี้ขยับไม่ได้อยู่
อันนี้มันพอดีเลยแต่นั้นพอดีไปตั้งนั้นเลย
มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะพอมันอยู่ตรงนี้บูทมัน
ตั้งไม่อยู่
ไม่อยู่
ต้องใส่แผ่นเหล็กนี่แหละ คือเราจะเอาไอ้สลักเนี่ยฝังกับแผ่นเหล็กนี้ เหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ เนี่ยเจาะเข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปเชื่อมนอกเชื่อมในให้นี่มันโผล่ออกมาเนี่ยเอ็งลองยกไปวางดูสิ เดี๋ยวจะทำ บอกรู้เลย ไปทาบ พี่โอเอาสลักนี่ไปใส่อย่างนี้ เนี่ย
ไม่ใช่อยู่ขวาง เอางั้นบอกใส่งั้นบอก
อย่างเงี้ยอันนี้เจาะทะลุเลยเจาะแล้วก็เสียบตัวนี้เข้าไปแล้วก็เชื่อมนอกเชื่อมในแล้วก็ตัดแค่ตรงนี้นี่ ตัดตรงนี้แล้วก็เจาะรูไว้แล้วก็ใส่แหวนข้างนอก
ใช่ ให้เล่นตัวแต่ตรงไอ้ตรงเกณฑ์นั่นน่ะให้เล่นตัวแต่ตรง
เสียบ ให้เล่นตัวแค่เกณฑ์ตัวนั้น ตัวนี้เชื่อมตายตัวเลยให้มันโผล่สลักโผล่ออกมาน่ะ
อ๋อตัวนี้จะเอาติดกับเหล็กตัวนี้
นั่นแหละ เรื่องของเรื่องน่ะ อันนี้ตัดออกเลย แล้วก็
เอาใส่ปากเลย
เว้าอันนี้ให้มันโค้งให้มันโค้งรับตรงนี้ก็เชื่อมนี่เลยเชื่อมรอบข้างนี่เลย
คือไอเอาตัว
พี่จะเอาเข้าอย่างนี้เลยนะ
เออเข้าตรงกลางเลย
บูทฝังไปนะฝังบูทไปเลยน่ะ
นั่นแหละตรงนั้น
คือไม่ได้เอาเข้าตรงกลางหรอกเนี่ยเว้าแค่ตรงนี้น่ะ
เว้าข้างเนี้ยพอ
เว้าตรงนี้แล้วก็มาเปะชนกับตัวนี้แล้วก็เชื่อมนี่
เชือก รอบแค่นั้น
รอบแค่นี้แหละ
แล้วก็ใส่นี่ ใส่สลักอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ
นั่นแหละ แบบนั้นแหละมันจะทนหวา
แล้วทำดีต้องทำตัวนี้สลัก
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม
นี่ไง
สวัสดีครับ
แล้วทำสองข้างจะดีกว่า เวลามันสั่น
นั่นแหละ